สวัสดีค่ะ เมนูของหวานวันนี้นะคะ ก็จะแนะนำเป็นสาคูกะทิค่ะใส่เผือกนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเผือกค่ะหั่นเต๋าเล็กๆแบบนี้นะคะ ใช้หัวใหญ่นิดนึงค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่ทั้งหมดนะคะ เหมือนจะเยอะไปค่ะ อาจจะแบ่งไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็สาคูสำเร็จรูปค่ะ เป็นเม็ด อันนี้ใช้มีทั้งสีชมพู สีเขียว แล้วก็สีขาวนะคะ ก็จะเป็นกระเจี๊ยบใบเตย แล้วก็สีธรรมชาติค่ะ กะทิค่ะ ใช้เป็นหัวกะทินะคะ เป็นแบบพาสเจอไรส์ค่ะ อันนี้ถุงหนึ่งกิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวทำเป็นน้ำราดกับราดบนสาคูนะคะ แล้วก็มีเกลือป่นเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาเคี่ยวกะทิกันค่ะ เมื่อกี้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ให้หัวกะทิเขามีรสชาติเค็มๆปลาแรมๆค่ะ เวลาทานคู่กับของหวานก็จะเข้ากันดีค่ะ อันนี้ใช้เป็นหัวกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำเพิ่มเลยนะคะ เน้นเป็นหัวเลยค่ะนะคะ เคี่ยว เคี่ยวให้เดือดเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่เสียเร็วเนาะ เพราะว่าเป็นกะทิต้องแบบต้มให้สุกก่อน ระหว่างนี้ก็แกะน้ำตาลทรายรอแล้วกันนะคะ หมั่นคนด้วยนะคะ โอ้ยกระเด็นค่ะ ระวังกระเด็น กระเด็นไปแล้วรอบ อ่า หัวกะทิเราเดือดแล้วค่ะ ก็คนต่ออีกนิดนึง ถ้าใครชอบข้นๆอาจจะเป็นละลายแป้งข้าวโพดผสมไปอีกนิดนึงก็ได้นะคะ ทำให้น้ำกะทิเขาหนืดขึ้นเวลาราดมันก็จะดูสีสวยขึ้นนะคะ เดี๋ยวเคี่ยวนิดนึงค่ะ ขอชิมนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ใส่เกลือไปแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราปิดเตานี้ก่อน เค็มๆปลาแรมปลาแรมตามที่ต้องการแล้วค่ะ อันนี้เราไม่ใส่แป้งลงไปนะคะ ใช้เป็นหัวกะทิอย่างเดียวค่ะ เอาไว้ราดเวลากินกับของหวานเนาะ แค่นี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ กะทิสำหรับราดเนาะ เอาเป็นแบบง่ายๆที่เราทำทานเอง หรือว่าทำไปวัด หรือว่าทำทานเลย ไม่ ไม่ต้องการความสวยงามมากค่ะ ก็ไม่ต้องให้มันข้นก็ได้ค่ะ แค่กะทิอย่างเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วค่ะ เอาแค่พอเดือดก็พอค่ะ เรียบร้อย มาดูน้ำที่เราต้มไว้เมื่อกี้ค่ะ สำหรับทำของหวานนะคะ ขอปิด อันนี้ก่อน น้ำร้อนแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายไปประมาณครึ่งกิโลค่ะ กะกะเอานะคะ ถ้าชอบหวานก็เดี๋ยวเราเติมทีหลังได้เนาะ อันนี้เราเอาประมาณครึ่งกิโลก่อน ครึ่งกิโลกับเม็ดสาคูประมาณอันนี้ หนักสี่ร้อยกรัมค่ะ ใกล้เคียงกันละกันนะคะ ระหว่างน้ำตาลทรายกับเม็ดสาคูค่ะ ก็คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ขอใส่เกลือป่นลงไปในสาคูอีกนิดนึงนะคะ เผื่อสำหรับคนที่ไม่ชอบกินราดน้ำกะทิ เมื่อกี้น้ำกะทิก็จะเค็มนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เยอะมาก อันนี้ขอใส่ลงไปอีกนิดนึงตัดหวาน เผื่ออยากกินแบบไม่ราดกะทิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถกินได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ โอเค อันนี้ใช้เป็นหม้อหุงข้าวนะคะ มาต้ม เพราะว่าหม้ออื่นเนี่ยจะเป็นหม้อแกง กว่าทำของหวานแล้วแบบ พวกอะไรนะ เครื่องแกง กลิ่นเครื่องแกงของที่ติด กลิ่นกระทะ กลิ่นอะไรอยู่งี้มันจะไม่อร่อย แล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีกลิ่นติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยขอเป็นหม้อหุงข้าว เอามาต้ม เอามาประยุกต์ใช้เนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ไม่มีหม้ออื่น ทุกหม้อทำแกงหมดเลย ปึ๊บ เรียบร้อย พอน้ำตาลทรายละลายเข้าที่ แล้วก็จะใส่เผือกลงไปค่ะ ขอหาอะไรมาตักก่อน ใส่เผือกลงไปต้มให้เดือดก่อนนะคะ เพราะว่าเผือกเขาจะสุก สุกยากกว่า เม็ดสาคูนะคะ โอเค เยอะไปปะ ขออีกนิดนึง จะเป็นบวดเผือกแล้วค่ะ เผือกเยอะ นี่ ก็คน โอเค ขออีกนิดนึงดีกว่าเนาะ เผือกใช้ได้ นี่ใส่ไปเลย เดี๋ยวเราปิดฝาพักไว้นะคะ ให้เดือดแล้วก็ค่อยกลับมาชิมรสชาติอีกทีนึงค่ะ ค่ะ พอเนี่ยค่ะ เผือกเดือดแล้วนะคะ ก็ ใส่สาคูลงไปได้เลยค่ะ สาคูก็ใส่ค่อยๆใส่ลงไปเลยนะคะ โรยๆไปเลย มันจะเยอะไปก็ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ใส่หมดเลยแล้วกันนะคะ ห่อนี้สี่ร้อยกรัมค่ะ ใส่ไปเลย ปึ๊บ ก็รอเดือดให้เป็นตาปลานะคะ แล้วก็ค่อยปิดไฟ เผือกก็เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะว่าสุกได้ที่หรือยัง ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ อันนี้เมื่อกี้เขาเดือดเพราะว่าเราหั่นเป็นเต๋าเล็กๆอยู่แล้วนะคะ เขาก็จะแบบสุกได้ง่ายอยู่แล้ว ก็ พอก็น่าจะสุกพร้อมกันกับเม็ดสาคูที่เราต้มลงไปเมื่อกี้ค่ะ ก็น่าจะพอดีค่ะ ถ้ามีใบเตยก็ใส่ใบเตยด้วยได้นะคะ แต่ว่าไม่มีอะไรเลยค่ะ วันนี้มีแค่นี้ค่ะ เผือกกับอันนี้อย่างเดียว ปึ๊บ ก็เคี่ยวต่อ คนต่อสักพักนึง ต้องคนด้วยนะคะ ไม่งั้นสาคูเขาจะติดเป็นก้อนค่ะ เมื่อกี้เราใส่น้ำตาลทรายไปประมาณครึ่งโลนะคะ ไม่แน่ใจว่าหวานไหม ขอชิม น้ำนิดนึงนะคะ อืม ไม่ค่อยหวานค่ะ บอกเลยว่าไม่ค่อยหวาน เดี๋ยวจะขอใส่ น้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ นี่เห็นไหม พอเราเผลอแป๊บเดียวเขาก็จะเริ่มเป็นก้อนแล้วค่ะ เขาจะต้องหมั่นคนด้วย ขอน้ำตาลทรายเพิ่มอีกสักหน่อยนะคะ ไม่หน่อยค่ะ ประมาณอีกสัก สองขีด อุ๊ย ก็คน เริ่มเป็นก้อนค่ะ ก็บี้บี้เขาอย่างนี้นิดนึงค่ะ ยุงกัด คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเขาจะสุกค่ะ ให้ใส่เป็นตาปลาแล้วค่อยปิดไฟ เขาก็จะสุกพอดี เมื่อกี้เผือกเหมือนจะสุกแล้วนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆคนไป นี่ค่ะ เริ่มจะหนืดแล้วค่ะ สาคูนี่เป็นอะไรที่ง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยาก สำมีสำเร็จรูปทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะสุกค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูเนาะ เหมือนจะนาน เนี่ยค่ะ ถ้าได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าใกล้จะสุกแล้วนะคะ เป็นตาปลาแบบนี้ นี่ค่ะ เริ่มใสๆเป็นเจลๆ แล้วก็เป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวความร้อนจากจากในหม้อเนี่ย ก็จะทำให้เขาสุกลงมาอีกค่ะ มันก็จะแบบพอดีค่ะ ประมาณนี้ เมื่อกี้ปิดไฟแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวปิดไฟแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณอีกสัก ห้าถึงหก นาที เขาก็จะเริ่มใสหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่เผือกก็สุกเรียบร้อย ความหวาน ก็แค่ชิมความหวานให้มันได้ตามที่เราต้องการนะคะ ขอชิมอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเค ไม่หวานจนเกินไปเอาที่เราชอบนะประมาณนี้ ขอดูใกล้ๆอีกทีนึงค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เราปิดไฟแล้วนะคะ ก็ยังมีความร้อนจากเตาอยู่เห็นไหมคะ ก็จะทำให้เม็ดเนี่ยค่ะ มันจะใสขึ้นไปอีกค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ เดี๋ยวเราพักไว้แป๊บนึงแล้วค่อยมาจัดใส่จานกันนะคะ ตักเสิร์ฟกันดู นี่ค่ะ หน้าตาสาคูที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วย แล้วก็ราดด้วยกะทินะคะ กะทิที่เราต้มแล้วก็ เคี่ยวแล้วก็ใส่เกลือไว้อยู่แล้วนะคะ เล็กน้อยก็ราดเลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ขอนิดนึงนะคะ ชอบกะทิเยอะๆ เรียบร้อยสาคู สาคูกะทินะคะ ใส่เผือกค่ะ หน้าตาออกมาเป็น แบบนี้เลย ก็ ขอชิมนะคะ เวลาทานก็คนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตักทาน รสชาติก็จะออกเค็มๆหวานๆนะคะ ขอชิมนิดนึงนะคะ อืม ร้อน อร่อยด้วยค่ะ ไม่หวานจนเกินไปค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ